Socialcam ค่ะ วันนี้เรากำลังจะทำ
ต้มจืดผักกาดขาว หมูหมัก
นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังใส่หมูลงไปค่ะ ปกติจะไม่มีเตาถ่านให้นะคะ แต่เนื่องจากสภาพอากาศไม่ค่อยอุดมเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นโต๊ะประกอบอาหารของเรา
รั้วรั้วรั้วบ้าน
เรามาดูเรามาดูที่วางแก้วของเราค่ะ
ประตูเลื่อนประตู
นี่ค่ะ เก๋ไก่มาก อันนี้เป็นที่วางไม้กวาดค่ะ อลังเวอร์
นู่นก้อนเต้าเขา
นี่ก็เป็นราวตากผ้านะคะ เราอยู่แบบนี้ค่ะ อันนั้นหมู่อื่นไม่ต้องสนใจค่ะ นี่คือที่เต็นท์นอนของเรานะคะ เพิ่งเพิ่งเอางูออกไปเมื่อกี้นี้นะคะ เราเจองูกัน เบาๆค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ มีงูค่ะ อันนี้เราจะทำอะไรต่อคะ
ใส่ผักกาด
ใส่เลยค่ะ ค่ะ
ผักเราก็ปลูกเอง
สาระค่ะ
นู่นคนก็
อันนี้นะคะ มี มีพ่อลูกอ่อนนะคะ เมียทิ้งค่ะ เมียทิ้ง เมียทิ้งนะคะ
ตอนนี้เขาบอกตามตรงว่าเหนื่อยมาก